Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็นแรงเต็มพลัง เติมเต็มทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Dermadry เครื่องมือแพทย์ลดเหงื่อใช้ในบ้านที่มากกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้จริงพึงพอใจสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเหงื่อออกมากกว่าปกติ โปรโมชั่นเปิดตัวส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือน สนใจติดต่อ Line at dermadryth หรือที่ dermadrythailand dot com หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พบความแข็งแกร่งจากนักเตะที่เคยถูกยืมตัวไป Legend of the Loan แผลงฟอร์มได้แล้วที่ FIFA Online สี่ คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ไม่พลิกโผนะครับสำหรับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีจากการโหวตของแฟนบอลครับ หรือว่ารางวัล Sir Matt Busby Player of the Year นะครับ ซึ่งตกเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดฮะทำให้พี่โดเนี่ยได้รางวัลนี้เป็นสมัยที่ สี่ เทียบเท่ากับดาบิด เดเคอา นะครับ และที่บังเอิญคือคนที่คว้ารางวัลนี้มากที่สุดทั้งสองคนยังคงเล่นให้กับสโมสรอยู่ในปัจจุบันนะครับ ยังไงแล้วแฟนๆก็อยากจะเห็นผู้เล่นหน้าใหม่ๆ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามารับรางวัลนี้บ้างนะครับ จริงๆแล้วรางวัลนี้ควรจะแจกในงานกาลาดินเนอร์ประจำปีนะครับ แต่เพราะว่าทีมผลงานไม่ดีหรือว่าเข้าขั้นทำแต้มได้น้อยที่สุด การที่สโมสรตัดสินใจยกเลิกงานกาล่าก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องก็ได้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขอเป็นกำลังใจพี่โดด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ถือว่ารางวัลนี้ของพี่โดก็เหมาะสมที่สุดจากฟอร์มในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วแหละ ส่วนอีกหนึ่งข่าวก็เป็นของคาร์ลอส เตเวสครับที่สื่อชั้นนำรวมทั้ง บี บี ซี นะครับยืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยประกาศแขวนสตั๊ดเรียบร้อยด้วยวัย สามสิบแปด ปีนะครับถ้าถามถึงความทรงจำที่เกี่ยวกับเตเวสหรือว่าที่หลายคนเรียกว่าคาริตอสเนี่ยคุณจะนึกถึงอะไรกันล่ะถ้ามองในมุมความทรงจำที่ไม่ดีหลายคนก็อาจจะนึกถึงภาพตอนที่เขาย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ในมุมของความทรงจำที่ดีก็ต้องยอมรับว่าเตเวสเนี่ยมาเติมเต็มสามประสานที่ลงตัวที่สุดของยูไนเต็ดในยุคนั้นเลยนะครับเขาเนี่ยเล่นร่วมคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เวนรูนี่ได้อย่างเข้าขามากๆบอลโต้กลับเร็วแล้วก็บอล pressing ในแดนบนทำได้ยอดเยี่ยมมากกับสามประสานนี้นะครับจนพายูไนเต็ดเนี่ยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จเมื่อปี สองพันแปด ครับส่วนเหตุการณ์ที่ทำให้คาริตอสเกิดความขัดแย้งกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็คือเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยดีลของเขาเนี่ยเป็นดีลยืมตัว สอง ปีครับแล้วก็ตอนนั้นในเคียชูรับเชียนแห่งบริษัท เอ็ม เอส ไอ เนี่ยถือสิทธิ์ในการเป็นอีกหนึ่งผู้ถือสิทธิ์เป็นเจ้าของนักเตะนะครับคือแม้ว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยจะคิดว่าเขาจะซื้อขาดเตเวสก็คิดแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายดีลก็ไม่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าป๋ากลัวว่า เอ็ม เอส ไอ แล้วก็ชูรับเชียนซึ่งเป็นบุคคลที่สามณเวลานั้นนะครับที่ถือสิทธิ์เนี่ยจะมาล้วงลูกในดีลครับท้ายที่สุดเนี่ยเตเวสก็เลยตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับซิตี้พร้อมกับความคิดที่ว่ากันว่าเขาเชื่อว่าป๋าเนี่ยจะเซ็นสัญญาซื้อขาดกับเขาแล้วก็ป๋าไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องราวก็ผ่านไปนานแล้วล่ะครับท้ายที่สุดคุณจะจำด้านที่สวยงามของเขาหรือว่าด้านที่มันจบแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราแล้วเนาะมาต่อที่เรื่องดีๆของสโมสรกันบ้างนะครับโดยเฉพาะฟอร์มของเจ้าหนูอเลฮานโดร การ์นาโช เมื่อคืนเทพอีกแล้วนะครับ หลังจากซัดฟรีคิกสุดสวยนะครับ คล้ายกับนักเข้าบอลของโรนัลโดเลย และบอลก็โค้งเสียบเสาแรกเข้าไปครับ สุดท้ายแม้เกมนี้อาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบ เนี่ยจะแพ้กับฝรั่งเศสไปถึง สองต่อหก นะครับ แต่ว่ากาน่าก็ยิงให้ฟ้าขาวชุดเล็กทั้ง สอง ประตูโดยที่สังหารจุดโทษส่งท้ายในเกมนั้นไปด้วยนะครับ กาน่าเองเนี่ยไม่ชอบความพ่ายแพ้นะครับ และผลงานส่วนตัวของเขาก็ยังโดดเด่นต่อเนื่อง ก็เชื่อว่านี่คืออีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งของยูไนเต็ดที่แฟนๆน่าจับตามองไม่แพ้เจมส์การ์เนอร์เลยทีเดียวครับ ขณะที่ในเรื่องของทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยตอนนี้แฟนๆเองก็เริ่มเป็นห่วงแล้วล่ะครับ กับราฟาเอล วารานที่ไปลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส พบกับเดนมาร์กแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือว่าแฮมสตริงฝั่งซ้าย ซึ่งวารานก็จะไม่ได้ลงเล่นให้กับฝรั่งเศสในอีก สาม แมตช์ที่เหลือนะครับในช่วง FIFA Day รอบนี้ คือแบบนี้น่าสนใจนะครับว่ายูไนเต็ดจะเอายังไงกับเรื่องของวารานครับ เพราะว่าบาดเจ็บบ่อยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็ดีลของเปาตอเรสหรือว่าในรายของจูเลียนทิมเบอร์ที่ตอนนี้ตัวทิมเบอร์เองลังเลและกลัวว่ามาที่ยูไนเต็ดอาจจะไม่เล่นตัวจริง แต่กับสภาพร่างกายของวารานที่เจ็บบ่อยขนาดนี้ก็เชื่อว่าเอริกเทนฮากน่าจะต้องคิดหนักมากขึ้นกับแผนสองที่จริงจังมากขึ้นเกี่ยวกับการหากองหลังมาเสริมทีมแล้วล่ะครับ เพราะอย่าลืมว่าตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยยูไนเต็ดน่าจะปล่อยเอริกบายี่กับแอ็กเซล ตวนเซเบ้ไปค่อนข้างจะแน่นอนแล้ว ฉะนั้นก็น่าจะหมายถึงการอาจจะต้องมีเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่มาเพิ่มอย่างเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะครับ ก็รอตามข่าวเรื่องนี้กันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายยูไนเต็ดจะเล่นตลาดเซนเตอร์แบ็กในรอบนี้หรือเปล่า เพราะว่าเซนเตอร์อาจจะถูกปล่อยไป สอง ตัว หรือไม่ก็อาจจะมีมากสุด สาม ตัว ฟิลโจนส์เรายังไม่รู้เรื่องนะครับว่าสรุปจะจบยังไง แล้วก็ถ้าวารานเจ็บบ่อยขนาดนี้ คุณจะต้องมีกองหลังหน้าใหม่เข้ามาหรือเปล่า ก็ต้องรอตามกันนะครับ ทิ้งท้ายด้วยข่าวที่เป็นกระแสมาตลอดทั้งวันที่ผ่านมาครับ เกี่ยวกับเรื่องของเฟรงกี้เดยองในมุมของแฟนบอลนะครับ เพราะว่ามีถามเข้ามาเยอะมากว่าเดยองใกล้ปิดดีลแล้วจริงหรือเปล่าครับ ซึ่งอย่างนี้นะฮะ ก็ต้องยอมรับว่าสื่อระดับไม่สูงมากนักเนี่ยโหมกระแสว่ายูไนเต็ดใกล้ยื่นข้อเสนอไปที่อาแจ็กซ์แล้วบ้างแหละ บางสื่อเช่นสปอร์ตเทียสี่ฟักสเปนนะครับ ซึ่งไม่สูงมากนะครับ ก็บอกว่าทั้งสองสโมสรใกล้บรรลุข้อตกลงกันได้แล้ว ซึ่งก็หมายถึงสัญญาณของการใกล้ปิดดีลนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องว่ากันแบบนี้นะครับ สื่อระดับสูงยังไม่ขยับมากนักในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งรายงานจากสื่อระดับที่ค่อนข้างสูงที่เขียนเรื่องนี้คือ Talk Sport Tier สอง ที่รายงานตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะครับ บอกว่า ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังจะเร่งขั้นตอนของการเจรจา ขณะที่โรมาโน่รายงานนะครับว่ากองทัพปีศาจแดงน่าจะกำลังรอสัญญาณจากตัวนักเตะ ที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับว่าแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะเคยสนุกกับการทำงานร่วมกับเทนฮากมาในอดีตที่ผ่านมานะครับ แต่ตอนนี้ในเมื่อสโมสรของเขาคือบาร์เซโลนาและบาร์ซ่ายังไม่แจ้งเรื่องมาเนี่ยเขาก็จะยังถือว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วตัวเขาเองก็เบื้องต้นเนี่ยอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อ แต่ก็ยังไม่สามารถมองไปที่อนาคตอันใกล้ได้ ซึ่งสำคัญอยู่ที่ประโยคนี้นะครับ เหมือนตัวนักเตะก็ยังไม่รู้อนาคตของเขาจะเกิดอะไรขึ้น เพราะสถานการณ์ของเดยองยังไม่ชัดเจนจริงๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้านการเงินของบาร์ซ่า ข้อเสนอจากยูไนเต็ดและอาจจะรวมถึงทีมอื่นๆด้วย หรือว่าตัวเดยองเองอาจจะใจอ่อนและจะเทนฮากตามจีบมาหลายสัปดาห์ได้หรือยัง ก็คือสุดท้ายเนี่ยจะยอมใจอ่อนแล้วก็ย้ายตามเทนฮากไปหรือยังนะครับ ก็คงต้องย้ำคำเดิมนะครับว่าต้องรอตามข่าวเรื่องนี้กันต่อไป อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ยังไงแล้วนะครับแฟนเพจแฟนช่องครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะ เป็นอีกหนึ่งวันหยุดของพวกเรา แฟนช่องแฟนเพจก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ชาร์จพลังกันให้เต็มที่ไว้วันจันทร์ค่อยไปลุยงานกันต่อนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life Dermadry และ FIFA Online สี่